สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ วันนี้เราตำไข่มดแดงใส่หมูยอนะครับผม
ตำซั่วเลยนี่ตำมั่วเลยนะ
คือแบบ ฤดูนี้เป็นฤดูกาลของไข่มดแดงนะครับผม
หน้าร้อน
อ่า เราก็เอาไข่มดแดงนะครับผมมาตำ
มีเม็ดมะม่วงด้วย
แล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงเข้าไป เพิ่มความมันได้ความนัวได้ความ คุณผู้ชมไม่ต้องพูดมากเสียเวลาครับผมมา
ผมว่าได้
ได้
แน่นอน เพราะว่า
แน่นอนนะครับผม
เราใส่น้ำตำไปไง
อืม
เห็นเอาอันนี้มา
อื้อหือ
อืม
พูดเลย
โทษนะพี่เกม
ไม่ต้องบรรยายอะไรมาก
โทษนะ
สุด
โทษนะ
ไม่เอา
<laughs>
ไม่ต้องเกรงใจ
อืม อืม มันมะม่วงมันทำให้อร่อยอ่ะ
ได้ความมันได้ความนี่คุณผู้ชมมาครับผม ไข่มดแดงครับสุด
เด็ดเด็ด
เด็ดขนาดนี่ ใครชอบไข่มดแดงครับผม
อืม
อือหือ อือหือ
อืม ผ่าน <laughs>
สุดยอด
ผมว่าต้องมีรอบสอง แน่นอน
ไม่ ตอนนี้มันจะเริ่มเป็นเงาะแล้วนะทุกคน
<laughs> มันก็ยังมันอยู่นะผมว่า
ใช่เราต้องรีบกินตอนนี้แหละมันเริ่มเป็นเงาะแล้วนะ ถ้ามันเป็นเงาะปุ๊บมันจะความมันจะลดลงนะครับผม
มันจะออกเปรี้ยวแทนทีเนี้ย
มันจะไม่ค่อยมันละตอนเนี้ย
มันเปรี้ยวตัวมันทีเนี้ย
อือหือ สุดอะ
อืม อ๋อ
ตำใส่หมูยอครับ
ตำป่านี่ไม่ใช่เนาะ
ใช่ใช่
ไม่มะม่วงก็จากป่า
อืม
<laughs>
ตำมั่วก็แล้วกัน
โอเค
ตำมั่วไข่มดแดง
มันเม็ดมะม่วงอ่ะ อ
อื
ม
ม อืม
พี่เกมชอบเลยเม็ดมะม่วง
ชอบมาก
<laughs> อืม
อืม เราใส่น้ำปลาร้าอีกสักนิดนึงเนาะ
ก็บอกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อืม นะนัวกว่านี้คุณผู้ชม
เราเราใส่เครื่องเยอะไงเอาเอาไหม
ใช่ พอแล้ว
<laughs>
<laughs> อืม
อร่อยนะกินกับโหระพา
อร่อยเลยอ่ะ
ก็บอกอยู่ <laughs> อร่อยมาก
เออ อะไรวะ <laughs> ให้มันเข้ากันนะ ตำที่แล้ว
ของป่าไง
เหรอ ตำมันไม่เข้าไม่น่าเข้ากันนะแต่มันมันเข้ากับโหระพา
มันไม่ไข่มดแดงมันจะเข้า
ใช่โอ้ สุดยอดจริงๆ อืม
อันนี้เมนูแบบว่าแหกด่านเลยเนี่ย
อืม
แหกแหวกแนวเลย
<laughs> ผักบุ้ง อย่างขาวเลยผมชอบอะไรขาวๆเนี่ยคุณผู้ชม มันกินได้แบบเต็มปากเต็มคำเลย
อือ
อืม
ชอบเลย
อืม ของขาวมันนวลตามันกินได้แบบ สุดยอด
ผักสีดำเนี่ยไม่เอาเลย
ดำๆเนี่ยไม่เอาไม่ไหว
นะซื้อมาทางทางนี้อ่ะ
เฮ้ย มือปะมือมันนั่นนี่
เมื่อกี้นิ้วโป้งมาทางนี้อ่ะยังไงอ่ะนี่ แปลกๆนะเรา
ก็ดำๆแบบนี้มันไม่ไม่นวลตาไงคุณผู้ชมมันดูมันอึมครึมอะไรเงี้ย
อ้าว ดำได้ไงเขาเรียกว่าผิวแทน
ฮะ ไม่ได้พูดถึงคนพูดถึงอะไร
อ้าว อาจีมาทางนี้มาดำไม่ไม่ไม่
ด้านหลังด้านหลังข้างหลังมันมืดมันดำอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ คนละทางกันเมื่อกี้
อืม
แซ่บมากเลย
อันนี้เข้าไหม
ลอง ผมยังไม่ได้กินแล้วนะ
ไม่น่าเข้า
เขาเรียกว่าใบอะไร สะระแหน่
แล้วนะ
ใบมิ้นท์นั่นแหละ
แล้วในเรื่องชาวบ้าน
โอ้โหดูอ่ะ พูดแล้วหันหน้ามาทางนี้อ่ะ
เอาก็อยู่กับสองคนน่ะคุณผู้ชมไม่หันหน้าทางนี้ไปหันนะ
หันมาทางนู่นก็ได้
อ้าว หันไปทางนั้นได้พูดกับใคร
เพชร พูดกับใครก็ได้แต่ไม่ต้องมาหันมาหาผมเลย
แต่ละแน่
อยากรู้อ่ะ เป็นไง
เมื่อกี้ก็จะสารแหน่ถามเรื่องผมอีกแล้วอะส่วนตัว
อ้าว ก็คุณมาบอกผมเองผมก็ต้องถามกลับดิ
บอกอะไร
อ้าวไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ
เรื่องอะไร
นี่นี่อร่อยอร่อย
อืม
ถูเข้ากันมาก
พูดง่ายๆคุณผู้ชม เสือกเรื่องเรื่องชาวบ้าน
ตัวเองกูเองใกล้ๆอ่ะ
ผมยังไม่เคยมีนี่เรื่องชาวบ้านเลยนี่
ก็คุณบอกผมเองอะผมยังไม่ได้อยากรู้เลย
ก็บอกนิดนึงแล้วก็จะถามต่ออย่างคุณผู้ชมบอกว่า
ไม่ไม่อยู่ดีอยู่ดี
หยุดหยุดแล้วถามต่ออะไรไม่ได้ไหมอะไรเงี้ย
อยู่ดีก็บอกว่าเดี๋ยวตรงนี้ไอ้ไอ้ไป
มา แล้ว นี่เปลี่ยน
อืม
อืม
อร่อย
เปลี่ยนเรื่อง
ลองไปทำกินคุณผู้ชม
อืม
ใส่อะไรบ้างพี่เกมหมูยอ ไข่มดแดง
ไม่ใช้เครื่องตำเลยคุณผู้ชมเราตำส้มตำแบบไหนแล้วก็
ข้าวตำ
เราแค่ใส่ไข่มดแดงไปแล้วก็ใส่หมูยอไปอ่า
แล้วก็เม็ดมะม่วง เม็ดกระถินด้วยนะใส่เข้าไปด้วย
อืม
ไม่ได้แบบ
ความมันครับผมได้ความมันล้วนๆเลย
อร่อยเลยอ่ะ
เมนูนี้
แล้วกินกับจานเนี่ย
อืม
คืออร่อยมาก
เข้ากับผักบุ้งอีกอะ ผักบุ้งยังไม่ค่อยอันนี้หอมนะ นี่คือเข้าเลย กินไข่มดคุณผู้ชมกินให้สะใจเดี๋ยวมันจะหมดหน้านะ
อร่อย
เราต้องกินเลยตอนนี้ มีให้กินกินนะผมต้องรอปีหน้าเลย
โอ้ย หน้าร้อน
ใช่
อืม
เดี๋ยวอีกวันสองวัน อึ่งก็จะมาถึงแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะกินต้มอึ่งย่างอึ่งแล้ว
อึ้ง
อืม
เอามาจากไหนอ่ะ
อีสาน
อือ มาไกลก็
อืม รอบ้านเราเนี่ยไม่ได้กินอ่ะฝนมันตกก็ทีเดียว
นานบ้านเราอ่ะ
เอาง่ายๆครับ มันคึดคนบางคน มันคึดคนบางคนฝนเลยบ่ตก
มันคือคืออย่าง
คนบางคนมีเมียเอ้ย
ก็หานี่แล้วคนที่อ้วนอ่ะ
<laughs> อืมละออนมีเมียกันนะ
อืม
ฝนก็บ่ตกตามต้องการฤดูกาลกันละแม่ก็
ฮะ
มันคึดไงเขาว่ามันคึดนี่มิตรนนเนี่ยฮะ
ปักปักปักซี่กับบ่ได้บ่ไอ้ปักปักตะไคร่กับบ่ได้แล้ว
ฮะ บ่ได้บ่สู้ไอ้บ่ทำอย่างสักอย่างอ่ะ
อ้าว
บ่ได้เกี่ยว
บ่ได้แล้วบ่ บ่ได้ <laughs> พูดทำไมอ่ะ
มันเลยคึดไงคุณผู้ชมฝนบ่ตกพายุเข้ามันไอ้ก็ปัดไปหมด
<laughs> ได้ดู
ไม่อยากตู้อย่างมั้ง หาตู้อย่าง
พูดพูดในใจละ โอ้
อื้อหือ
เด็ดแล้ว
แตงข้างล่างไม่ต้องหั่นคุณผู้ชมเอ้ยไม่ต้องมันก็กัดหั่นมาเรียบร้อย <laughs> ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวช่วงนี้
แต่ว่าใจไปอยู่กับเขาวะ
เออก็ใช่ไง
อันนี้ก็แล้วบ่ โอ้มีข้าวเหนียวมีขนมเส้นนะได้เลยนะ ผ่านมากเมนูนี้อร่อยสุด
ได้คืออะไร
มันอร่อยอะ เมนูไหนที่แบบว่าไม่ค่อยแซ่บผมก็บอกไม่ผ่าน
อืม นี่ อืม
อร่อย
แม่ม่วงคุณผู้ชม ที่เราคั่ววันนั้นนะ คั่วแบบ คนคั่วก็
รอ คือง่ายคือรอ
อีกสองลูกก็ไม่มาใส่คุณผู้ชม
ฮะ
อีกสองลูกอะ
สองลูกเนี่ย
ตอนนี้คั่ว มันมันมันหล่นอยู่ข้างใต้สองลูก
ไม่ไม่ ก็เก็บมากินแล้ว
บอกให้จับมาใส่ไม่ใส่เอาแต่มันแต่มันดำอยู่แล้วมันไหม้อยู่แล้ว
ใช่มันมัน โอเคอย่างไร <laughs> มันคืออะไรล่ะล่ะ
ไม่แต่ม่วงหิมพานต์สองลูกอะตอนที่คั่วตอนนอนคั่ว
ก็หยิบขึ้นผมหยิบเข้ามากินไงเพราะว่าเราใส่ไว้มันก็เป็นแกะดำ
อืม คุณผู้ชมไปดูคลิป มันจะมีสองสองลูกครับผมลืมหยิบมาใส่ คุณผู้ชมไปดูนะครับผมนั่นแหละสองลูกนั้นแต่มันมันดำแล้วนะครับผม
<laughs>
มันดำ
มันทำมาด้วย
โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมกับน้องก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับพวกเราในวันต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับบ๊ายบาย
บ